สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตั้งแต่เราเปิดช่องมานะ เรายังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวผ่านคลิปนี้แล้วกัน ไปพบกันกับคลิป twenty Facts about me เลยค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่า twenty Facts ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากข้อแรกเลย เราชื่อป่านนะคะ นั่นแหละค่ะ ป่าน ปอปาไม้เอกสระอานอหนู หรือถ้าใครจะเรียกชื่อเราเพี้ยนไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็เรียกชื่อเราเพี้ยนอยู่แล้ว ตั้งแต่ประถมก็จะมีบางคนเรียกเราว่าน้ำปั่นค่ะ หรือว่าบางคนก็ป่านป่านปั้นปั้นป่านมาครบห้าเสียงเลย ข้อสองนะคะ เราเกิดวันที่ หก มีนาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เราก็อายุ สิบหกจะสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะทุกคน ข้อที่สามนะคะ เราศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ อ่า เราเรียนอยู่สายศิลป์คำนวณ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยานะคะ เด็กหกห้านั่นเอง ข้อที่สี่นะคะ เราอยากเข้าคณะสถาปัตยกรรม <laughs> ข้อที่สี่นะคะ เราอยากเข้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาสถาปัตยกรรมภายใน นั่นแหละค่ะ คณะที่เราอยากเข้า เราเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่ช่วงมหนึ่งนะคะ ช่อง ชื่อช่องดั้งเดิมเนี่ย ก็คือป่าน Channel ค่ะ และข้อที่หก ด้วยการที่ช่องป่าน Channel เนี่ย มัน search หาไม่เจอค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นป่านคุณ Channel ค่ะ ตามมาด้วยข้อที่เจ็ดค่ะ ชื่อป่านคุณเนี่ยมาจากชื่อตัวละครเราใน Roblox นะคะ ซึ่งตอนแรกมันก็ชื่อป่านเฉยๆนั่นแหละ แต่ว่าเราก็อยากเปลี่ยนตัวละครไง แล้วก็สร้างตัวใหม่มา แล้วก็ชื่อป่านคูณ ซึ่งตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ไม่รู้ แต่เรานึกคำนี้ขึ้นมาแบบ เราอยากมีชื่อเราอยู่ในชื่อนั้น แล้วก็มีอะไรเติมท้ายหรือนำหน้า ซึ่งเราก็เลยนึกเป็นชื่อนั้นมา แล้วเราอ่ะก็ใช้ชื่อนั้นทำทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่ ไอ จี ก็ชื่อป่านคูณ เมื่อก่อน ไอ จี เราชื่อป่านคูณเฉยๆเลย ไม่มี it's นะคะ แล้วก็ชื่อช่อง YouTube ก็เปลี่ยนเป็นป่านคูณ มีอะไรที่เปลี่ยนเป็นป่านคูณนะคะ แทบจะทุกอย่างช่วงนั้นเลย ยกเว้นชื่อ Facebook เราไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่แบบว่าทุกคนอะถ้าเราให้ชื่อแบบ เอ เค เอ ไปอะก็เราก็จะให้ชื่อป่านคูณไปเว้ย ซึ่งแบบ นั่นแหละ มันเป็นชื่อที่แบบได้ได้แต่ใดมาแล้วก็ไม่รู้ มันเป็นคำที่แบบเรานึกขึ้นตอนนั้นนะ แล้วเราก็เอามาใช้จนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ก็จะห้าปีแล้วนะคะ ข้อที่แปดค่ะทุกคน เดิมช่องนี้เป็นช่อง stream เกมนะคะ คลิปแรกของเราเนี่ยน่าจะเป็นคลิปอ่าเกมหลงคาบค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นโฆษณา YouTube เหมือนแบบพวก Genshin Impact สมัยนี้ หรือว่ามีช่วงนึงที่แบบเออมันจะเป็นโฆษณาสักอย่างหนึ่งที่แบบเกมนั้นมันแบบโฆษณาเต็ม YouTube เต็มบ้านเต็มเมืองมาหมดเลย แล้วเราก็เลยเอาเกมนั้นมาลองเล่น เล่นไปได้สี่ อี พี แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้เล่นต่อ เพราะว่าเราไม่ได้ชอบเกมแนวนั้น แต่ว่าเล่นเพราะกระแส แล้วก็ทำให้คลิปนั้นก็ยังเป็นคลิปที่มียอดวิวเยอะที่สุดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ เค ค่ะ ตอนที่เราลบทิ้งนะ ณ วันที่เราลบทิ้ง โอเคค่ะ ไปต่อข้อต่อไป ตอนนี้เราก็มาถึงข้อที่สิบกันแล้วนะคะทุกคน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องนี้ให้เป็น PSD Studygram นะคะ แล้วก็ได้ลบเกมทั้งหมดออกค่ะ ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ที่เรากลับมาทำช่องนี้ต่อเนี่ย ก็เพราะว่าเราอยากฝึกความ productive ในตัวเองค่ะ ข้อ สิบสอง นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราอ่ะจะขยันให้มากขึ้น และก็จะดู YouTube ให้น้อยลง แล้วก็เอาเวลาดู YouTube มาทำคลิปในช่องนะคะทุกคน ที่ สิบสาม ค่ะ เราเป็นอาร์มี่นะคะ แล้วก็บังทันเนี่ยเป็นไอดอลของเราในเรื่องความพยายามเลยค่ะ ในช่วงที่เรา down ๆนะคะ เราก็จะแบบช่วงที่ down ที่สุดในชีวิตของเราอะเรารู้สึกว่าเรายอมแพ้กับการเรียน ยอมแพ้กับทุกอย่าง เราทิ้งทุกอย่างแหละ แล้วเราก็ไปเจอเหมือนพวก speech ที่บังทันเคยพูด หรือว่าแบบแม้แต่คำพูดให้กำลังใจของ อาร์ เอ็ม หรือว่าใครๆก็แล้วแต่ในบังทันน่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันฮิวชีวิตเราขึ้นมาจริงๆ จากช่วงนั้นที่เราแบบเออไม่เอาอะไรแล้วทั้งการเรียนทั้งเรื่องอะไรเราไม่เอาแล้วใช่ไหม มันก็ทำให้เรากลับมาแบบไฟท์กับมันอีกครั้งหนึ่งเราก็และทุกวันนี้นะคะ เราก็แบบเออเราก็ทำให้เกรดเราดีขึ้นได้จริงๆ แบบว่ามัน โอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราเราผ่านอ่าจุดที่ยากที่สุดของเรามาได้ ก็เพราะมีบังทันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราผ่านมาได้ โอ้พูดแล้วเสียงสั่นนะทุกคน มันแบบเป็นเป็นแบบสิ่งที่แบบเหมือนแบบบังทันให้เรามาจริงๆอะแล้วเราก็เลือกที่จะ support เขาต่อไปเพื่อเป็นการตอบแทนเขาอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะทุกคน เราอะมีวิชาที่ชอบสามวิชานะ แต่ว่าอันนึงอะมันไม่เชิงเป็นวิชาหรอก มันเป็นสิ่งที่เราชอบมากกว่า อันแรกนะคะก็คือคณิตศาสตร์ อันที่สองก็คืออังกฤษ อันที่สามมันเป็นสิ่งที่เราชอบมาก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 ก็คือการวาดภาพนะคะทุกคน ชอบแบบมาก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 แบบกอไก่ล้านตัว ข้อที่สิบห้า เราอะเรียนติวน้อยมากๆนะคะทุกคน แบบแทบจะไม่ได้ติวเลย เพิ่งมาเริ่มติวช่วงมห้าแค่นั้นเอง แต่แบบช่วงมต้นอะมีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไปเรียนแบบเพื่อนชวนไปเรียนแล้วก็ไปเรียน แต่ว่าพอมปลายแล้วเราแทบจะอ่านเองกับถามครูซะส่วนใหญ่มากกว่า ถ้าเรียนติวจริงๆจะเป็นติวเรื่องที่ไม่ได้ใช้เรียนในโรงเรียน จะเป็นติวสอบเข้ามหาลัยมากกว่า ข้อที่สิบหกนะคะ ต่อจากข้อเมื่อกี้นะ ที่เรียนพิเศษที่เราเรียนอยู่ตอนนี้มีอยู่สองที่ก็คือ on demand นะ เราใช้เรียนฟิสิกส์เผื่อว่าแบบเอาไปเผื่อไม่ติดรอบ port เราจะได้เอาไปใช้สอบวิชาสอบเก้าวิชาสามัญได้ แต่แบบใจจริงก็ไม่อยากสอบหรอก เพราะว่าเราเป็นเด็กสายศิลป์ใช่ไหม แล้วฟิสิกส์เก้าวิชาสามัญเป็นหนึ่งในฟิสิกส์ที่โหดที่สุด แล้วก็แบบแต่ว่าเพื่อความฝันของเราเรายอมทำมันนะคะทุกคนเราเรียนฟิสิกส์เพราะว่าเราอยากเข้าคณะสถาปัตย์จริงๆ แล้วจุฬาเผอิญว่าจุฬาใช้ฟิสิกส์เราก็เลยจะต้องเรียนนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็จะสู้กับมันให้เต็มที่ผลออกมาเป็นยังไงเราก็น้อมรับชะตากรรมของเราเองค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะ เราเรียน drawing จาก ในออนไลน์ของพี่ไมค์ใหม่สเกลนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะทุกคน เราเป็นติ่งที่ไม่เคยไปคอน ไม่มีมี่บอม ไม่มีอัลบั้ม เอ้ยเรามีนะ มีอัลบั้มหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ของบังทัน เป็นของอิจจี้ เราได้มาอีกทีนึงค่ะ เราไม่ได้ซื้อนะ คือช่วงนี้เรากินแกบมากเลยอะทุกคน เราก็เลยไม่มีตังค์ซื้ออะไรพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าแบบถ้ามีโอกาสอะเราจะไปซื้อเก็บให้ครบทุกบั้มเลยนะทุกคน ถ้าเรามีตังค์เมื่อไหร่นะ เราจะซื้อเก็บครบทุกบั้ม แบบครบทุกบั้ม ซื้อมีบอมครบ ซื้อทุกอย่างครบหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์นะคะทุกคน ไว้มีตังค์นะ เราจะซื้อของให้ครบทุกอย่างเลย ตามที่เราต้องการ ก็เดี๋ยววันไหนถ้าเรามีตังค์แล้วเราจะไปซื้อแล้วก็มาอวดทุกคนใน YouTube เนาะ โอเคนะ ข้อที่สิบแปดนะคะทุกคน เราอ่ะจะชอบฟังเพลงบังทันตอนเราดาวมากๆเลยทุกคน เพราะว่าเพลงของบังทันอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่แฝงไว้นะ สำหรับตัวเรานะ เราจะได้ยินคำว่าพยายาม คำว่าแบบสู้ๆนะ คำว่าแบบเหมือนคำให้กำลังใจเราทุกเพลงของบังทัน ไม่ว่าเพลงนั้นจะเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเราจะได้ยินเสียงคนนั้นออกมาเสมอว่าแบบ เออ สู้ๆนะ แบบ เออ สู้กับมันต่อไปนะ แบบว่ารักตัวเองด้วยนะ แบบ เราจะได้ยินคำพวกนี้ออกมาเสมอจากเพลงของเขาเว้ย แล้วทุกครั้งที่เราไปดู performance ของเขาอะเราก็จะได้เห็นทุกอย่างแบบ มันจะเห็นความพยายามของเขาอะถึงเราจะไม่ได้ติ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แต่เราแบบเห็นความพยายามของเขามากๆ และเราอะอย่างที่เราบอกอะเราเอาความพยายามเขามาเป็นไอดอลของเราอะเราทุกครั้งที่เราดาวอะเหมือนความพยายามเราหมดใช่ไหม แล้วพอเรามาเห็นความพยายามของเขาอีกแล้ว เราแบบเราก็จะแบบคือพยายามต่อไป เพราะเรารู้สึกว่าขนาดเขาเขายังพยายามได้ขนาดเนี้ย แล้วเราก็คือคนเหมือนกับเขาอะทำไมเราจะพยายามได้เท่าเขาไม่ได้ แล้วทำไมเราถึงแบบจะต้องมานั่งจมปักกับเรื่องพวกนี้ เรื่องดาวๆเดิมๆ หรือว่าแบบเวลาที่เราหาทางออกไม่เจออะเราก็จะบอกว่าเนี่ยทำไมเราหาทางออกไม่เจอ เขาอะยังหาทางออกเจอแล้วเลย เพราะฉะนั้นคำว่าถอยอะมันไม่ใช่แบบทางออกของปัญหาทุกอย่าง เราจะต้องเดินหน้าต่อไป แบบพร้อมกับความพยายามมันถึงจะเป็นแบบทางออกที่ดีที่สุดของแบบปัญหาที่เราเจออยู่ ปัญหาที่ทำให้เราดาวได้ขนาดเนี้ย ถ้าเราไม่พยายามมันต่อไป ไม่เดินหน้ามันต่อไปอะเราก็จะแบบ เออหนีจากวังวนนี้ไม่ได้สักทีแบบ มันก็จะดาวอยู่งั้นแหละ ดาวอยู่ทุกวันจนแบบเราทำอะไรไม่ได้ นั่นแหละ นั่นนั่นแหละคือเหตุผลที่เราชอบฟังเพลงบังทันตอนเราดาว โอ้ยพูดแล้วร้องไห้ไปด้วยอีกแล้วอ่ะ ข้อที่สิบเก้าโอ้ สิบเก้า ชูนิ้วไม่ได้ สิบเก้า ข้อที่สิบเก้าค่ะ ก็คือ เราอะจะแบบเวลาเราหมดไฟกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราจะแก้ปัญหาโดยการทำอีกอย่างหนึ่งเลย เช่นเราหมดไฟกับวิชาฟิสิกส์ เราก็จะไปนั่งวาดรูปแทน มันเป็นสองอย่างที่ทดแทนกันได้ หรือถ้าเราหมดไฟกับการวาดรูปเราจะไปทำเลขแทน หมดไฟกับเลขเราจะไปทำอังกฤษแทน หมดไฟกับอังกฤษเราก็จะย้อนกลับมาทำเลข กลับมาวาดรูป กลับมาเรียนฟิสิกส์อะไรแบบเนี้ย นั่นมันทำให้เราจะต้องทำงานตลอดเวลา เราใช้วิธีนี้ตลอดเพื่อให้ตัวเองไม่ขี้เกียจ ข้อที่ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายกันแล้วนะทุกคน
ปัจจัยที่ทำให้เรากลับมาทำช่องนี้ต่อเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะหนึ่งในนั้นคือความ productive ที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม อย่างที่สองเนี่ยเราก็คืออยากฝึก skill การตัดต่อ skill creative skill การคิดคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็น basic skill ที่ มีติดตัวไว้ก็คงจะดีเรารู้นะว่าคลิปแรกๆมันคงจะแย่มากๆเลยกับการตัดต่อของเราแต่ว่าเราอยากจะบอกทุกคนว่าเราจะทำมันต่อไปนะคะเราจะพยายามต่อไปกับการตัดต่อเราจะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆคลิป อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรากลับมาเพราะว่าเราอยากมีรายได้เป็นของตัวเองแหละเราเชื่อว่าทุกคนก็อยากมีรายได้เป็นของตัวเองใช่ไหม เรามีความสุขมากๆกับการที่เราได้กลับมาทำ YouTube นะคะทุกคนถึงว่า <laughs> ถึงแม้ว่างานเราจะล้นมือไปหน่อยก็ตามแต่ว่าเราจะมีความสุขมากๆถ้าแบบว่า หลายๆคนที่มาดูคลิปของเราแล้ว อ่า มีไฟในการกลับไปอ่านหนังสือต่อมีไฟในการทำสิ่งอื่นๆต่อเราจะรู้สึกดีมากๆเลยแหละถ้าเราเป็นไฟให้ใครได้
ก็ยังไงเราก็ขอฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะ เราจะพัฒนา skill ของเราต่อไปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆอัปเดตในชีวิตเราอีกมากมาย ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามเราไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ